สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันเพลินนะคะ จากร้าน iKana ในเครือธัญญาสุตรา วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ในเครือธัญญาสุตราของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะเอาใจสาวๆเป็นพิเศษนะคะสำหรับสาวๆที่ผิวแห้งกร้าน เจอมลพิษบ่อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะคะ เราจะเป็นแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะของเรา จะเป็นบอดี้เจลนะคะทำผสมจากกัญชาแล้วก็สกัดด้วยว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวชุ่มชื่นได้ตลอดวันนะคะ เนื้อครีมเขาจะแตกตัวง่ายมากอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวคือชอบมาก เวลาเราทาไปเราจะทำให้รู้สึกเลยว่าผิวเราดูชุ่มชื่นดูมีออร่าขึ้นได้นะคะ ทันทีที่เราทาไป แล้วก็จะชุ่มชื่นอยู่ได้ตลอดทั้งวันสำหรับสาวๆที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะคะ ก็ควรจะมีตัวนี้ติดกระเป๋าเอาไว้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เราจะมีคลิปมาอัปเดตทุกๆวัน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ